นิทานเรื่อง ลูกหมูสามตัว เรื่องตุ๊บปอง ภาพธวัชพงษ์ตั้งสัจพจน์ ตุ้มตะตุ้มตะตุ้มตุ้ย ลูกหมูพุงพรุยสามตัวตุ๊ตะ อูฐเล็ก อูฐกลาง อูฐใหญ่ เดินเรียงกันไปตุ้มตุ้ยตุ้มตะ พ่อแม่เรียกอูฐอูฐอูฐสามตัววิ่งจู๊ดลูกมาแล้วจ้ะ ลูกหมูสามตัวเคลียคลอ ซบแม่ซุกพ่อรักนะรักนะ พ่ออูฐแม่อูฐลูบหัว ลูกทั้งสามตัวโตแล้วล่ะจ้ะ เจ้าต้องออกไปสร้างบ้านของใครของมันตัวละหลังแล้วล่ะ รุ่งเช้าพระอาทิตย์แจ๊ดแจ๋ ลาพ่อลาแม่ลูกไปละนะ หอมพ่อหอมแม่ฟอดฟอด พ่อโอบแม่กอดรักนะรักนะ อูฐใหญ่ใช้ฟางเส้นเส้นหนึ่งวันสานเป็นบ้านฟางเสร็จละ อูฐกลางใช้กิ่งก้านไม้สองวันสร้างได้บ้านไม้เสร็จละ อูฐเล็กใช้ปูนใช้อิฐสามวันดังคิดบ้านอิฐเสร็จละ หมาป่าเมียงมองจ้องดู อู้ฮู อู้ฮู อาหารโอชะ ย่องย่องมาเคาะประตู ก๊อกก๊อก
ใครอยู่ในบ้านบ้างจ๊ะ เปิดประตูให้ข้าทีเถอะ เปิดเหอะ เปิดเหอะ เปิดนะ เปิดนะ
อูฐใหญ่หรี่ตาแอบดู จากช่องประตูเห็นหมาป่าจะจะ กระวนกระวายกลัวกลัวเดินพล่านไปทั่ว ทำไงดีนะ หมาป่าเป่าปูดหนึ่งครั้ง บ้านฟางก็พังระเกะระกะ อูฐใหญ่วิ่งแจ้นหน้าตั้งไปหาอูฐกลางเอะอะเอะอะ หมาป่ามาเคาะประตู
ก๊อกก๊อก ใครอยู่ในบ้านบ้างจ๊ะ เปิดประตูให้ข้าทีเถอะ เปิดเหอะ เปิดเหอะ เปิดนะ เปิดนะ
อูฐกลางหรี่ตาแอบดู จากช่องประตูเห็นหมาป่าจะจะ กระวนกระวายกลัวกลัว เดินพล่านไปทั่ว ทำไงดีนะ หมาป่าเป่าปูดสองครั้ง บ้านไม้ก็พังระเกะระกะ อูฐใหญ่อูฐกลางวิ่งจี๋ อูฐเล็กช่วยที เอะอะเอะอะ หมาป่ามาเคาะประตู ก๊อกก๊อก
ใครอยู่ในบ้านบ้างจ๊ะ เปิดประตูให้ข้าทีเถอะ เปิดเหอะ เปิดเหอะ เปิดนะ เปิดนะ
อูฐเล็กหรี่ตาแอบดูจากช่องประตูเห็นหมาป่าจะจะ บอกพี่มานี่ไวๆ ช่วยกันก่อไฟต้มน้ำเร็วนะ หมาป่าเป่าปู๊ดสามครั้ง บ้านก็ไม่พังหมดแรงแล้วล่ะ แฮ่กแฮ่กหอบซี่โครงบาน มองหลังคาบ้าน คิดได้ใช่ละ ปีนหลังคายืนบนปล่องไฟ หย่อนตัวลงไปไม่เอะไม่อะ ตกปุ๊ดิ้นทุรนทุราย เพราะตกลงไปอยู่ในกระทะ หมาป่ากระโดดเหยงเหยงร้องเอ๋งเอ๋งเอ๋งอุอะอุอะ อูฐเล็กอูฐกลางอูฐใหญ่ กอดคอดีใจ ไชโยไชโย